สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวตัว HDMI Wi-Fi ยี่ห้อ Novel นะครับ สินค้าของเราสามารถเอาไปใช้กับ จอรถได้ ทีวีบ้านได้ โปรเจคเตอร์ได้ ครับผมได้หลายอย่างครับได้หลายรูปแบบ มาดูว่าในกล่อง เปิดออกมาแล้วมีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยกล่องเปิดออกมาครับจะมีตัว HDMI มีสาย USB เพื่อที่จะเป็นไฟเลี้ยงครับก็คือเอา หัวตัวเล็กเนี่ยครับเสียบเข้ากับ HDMI ครับแล้วก็ตัวต่อ ครับ ประมาณนี้ในกล่องของเรานะครับเขาจะมีคู่มือการใช้งานการติดตั้งนะครับเป็นภาษาไทย เรียบร้อยเลยนะครับนี่ครับหน้า 4C เรียบร้อยเลย สำหรับใครที่ซื้อไปติดตั้งเองไม่ได้ก็สามารถทำตามคู่มือได้ครับหรือว่าทำตามรีวิวตัวนี้ได้เลย ครับ แล้วก็เอา HDMI ตัวนี้ครับไปเสียบกับทีวีบ้านหรือจอรถของเรานะครับ ที่จอรถก็เสียบเข้าช่อง HDMI ครับหรือทีวีบ้านก็เสียบเข้าช่อง HDMI แล้วก็อีกฝั่งหนึ่ง USB ครับก็เสียบ ครับแค่นี้ที่จอรถก็เหมือนกันครับเสียบแค่นี้ แล้วก็มาเลือกซอส ที่ ตัวทีวีหรือที่จอรถให้เป็น HDMI ครับ เลือกเข้าไป ตัวมาดูพอเสียบสัญญาณเข้านะครับหน้าจอรถหรือจอทีวีบ้านเขาจะขึ้นเต็มจอเหมือนแบบนี้เลยครับไม่ว่าทีวีบ้านหรือจอรถขึ้นเต็มจอหมดเลยครับของสินค้าของเราตัวนี้ มุมบนซ้ายมือPIN ก็คือ password ที่จะ login เข้า ส่วนนี้คือถัดมา 192168 ก็คือ IP address ของเขา ต่อไปก็คือชื่อสัญลักษณ์ของ Novel ครับที่จะ connect ส่วนถัดมาก็คือเวอร์ชันครับเวอร์ชัน 3.2 0.3 ตัวนี้สามารถ อัปเดต iOS ได้ตลอดนะครับเพราะว่าทางร้านเรามีซอฟต์แวร์ที่จะอัปเดตเปลี่ยนเวอร์ชันตัวนี้ครับ มาดูขั้นตอนการเซตค่าที่โทรศัพท์กันเลยครับ ก็มาที่โทรศัพท์เรา iPhone Android เซตค่าเหมือนกันหมดครับเข้ามาตรงตั้งค่าหรือ Setting ครับ แล้วก็ เลือกเปิด Wi-Fi ครับ สังเกตชื่อ Wi-Fi เราจะขึ้นชื่ออุปกรณ์ก็คือ Novel นะครับ มาที่จอ Novel หรือบางคนอาจจะเป็น Dongle ก็ได้ครับแล้วแต่ก็ เลือกมา กดเข้าไป ตอนนี้ มันทำการเชื่อมต่ออยู่แล้วครับถ้าว่าบางคนเข้ามาครั้งแรกก็กดเข้าไป Novel ทีนี้เขาจะถาม password ก็คือใส่ password ไปเลย 1 2 3 4 5 7 8 ใส่ password 1 ถึง 8 เข้าไปแล้วก็กดจอยแล้วก็ เขาจะ เชื่อมต่อก็คือสังเกตง่ายๆเขาจะติ๊กถูกที่ขึ้นว่าไม่ได้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตนี่ก็คือเขาสามารถเชื่อมต่อกับเราเตอร์บ้านได้อีกทีแต่ตอนนี้ตัวโทรศัพท์เขา connect กับตัว HDMI แล้วก็คือเขาติ๊กถูกแล้วเสร็จแล้วก็ออกไปได้เลยครับ เนี่ยครับออกไปได้เลยก็ ออกไปแล้วนี่คือตอนนี้ตัวโทรศัพท์กับตัว HDMI เขาเชื่อมต่อกันแล้วแต่เขายัง ไม่ได้ขึ้นจอยังไม่ได้ส่งขึ้นจอวิธีส่งขึ้นจอก็คือถ้าเป็น iPhone ก็คือสไลด์จอจากล่างขึ้นบนครับ แล้วก็เลือกการสะท้อนหน้าจอหรือ AirPlay ก็กด Novel อีกรอบหนึ่ง นี่ครับ เห็นไหม หน้าจอโทรศัพท์เรา ขึ้นไปอยู่บนจอรถหรือจอทีวีได้ส่วนถ้าเป็น Android ครับต้องมีคำสั่งรองรับเขาก็คือ ถ้าเป็น Samsung ก็ต้องเป็นคำสั่ง Screen Mirror หรือ Smart View รองรับเขาถึงจะใช้งานได้ครับ แต่ถ้ารุ่นไหนไม่มี2คำสั่งนี้ก็ไม่สามารถใช้งานได้นะครับ มาดูว่าเล่นอะไรได้บ้างเนี่ยครับเปิดอะไรที่โทรศัพท์เราเข้าได้หมดเลย บางคนมันจะเป็นแนวตั้งอย่างนี้ ถ้าโทรศัพท์เราหมุนแนวนอนปั๊บเขาจะหมุนตาม เช่นเข้า Google Map ก่อน นะครับหมุนปั๊บเขาจะหมุนตาม ก็ Navigator นำทางไม่ว่าไปไหนก็บอกได้หมด สัญญาณตัวนี้นะครับรับส่งได้ 1-2 เมตรนะครับในรถ ใช้ยังไงก็สัญญาณไม่หลุดส่วนใช้กับทีวีบ้านก็คือ 1-2 เมตรถึงใช้งานได้ครับ สมมุติว่าเปิด YouTube ออนไลน์ครับ หา YouTube ก่อน นี่ครับ YouTube ครับนี่ครับ หมุนแนวนอน ยังไม่ได้เปิดเสียงทีวีเปิดเสียง นี่ครับขึ้นทั้งภาพทั้งเสียงอยู่ตรงไหนของบ้านก็ได้ครับสัญญาณต้องไม่เกิน 1-2 เมตรถึงจะ ส่งขึ้นได้
เส้นทางการต่อสู้ที่ยังคงดุเดือด
นะครับ
กับการแข่งขันที่มีตำแหน่งแชมป์ The Masked Singer คนแรกของประเทศไทยเป็นเดิมพัน
หรือบางคนอยากดู Google Map ไปด้วยฟังเพลงไปด้วยเปิดจุ๊บออนไลน์ไปด้วยก็ได้ครับจุ๊บออนไลน์ ชุบออนไลน์ นี่ครับจบออนไลน์เสียงเพลงออกจอทีวีหรือลำโพงรถแล้วเราสามารถออกจากตัวแอป แล้วก็มาเปิด Google Map คู่กันไปได้ด้วย เนี่ยครับ
เหนื่อย
ก็คือ
แต่ไม่ยอม
เรามีแอปอะไรในโทรศัพท์มือถือเราอะครับ
ฉันพร้อมที่จะเดินต่อเชื่อว่าเธอต้องมีคนที่รอ
สามารถ ขออนุญาตบอกเสียงก่อนเรามีแอปอะไรในโทรศัพท์มือถือเราอะครับทุกแอปสามารถส่งขึ้นจอทีวีบ้านหรือจอรถได้หมดเลยครับ ก็ถ้าจะสนใจสินค้าอะไรๆก็ติดต่อสอบถามมาทางร้านอินคาของเราได้เลยนะครับหรือตามที่อยู่เบอร์โทร ID Line ข้างบนนี้ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ ขอจบการรีวิวไว้เพียงแค่นี้ครับขอบคุณครับ